มาแล้ว เครื่องมือวิเศษของเราก็คือ
สนับสนุนโดยเจ้าของรถ
ประแจปอน กับลูกบล็อกเบอร์ 11
อ้าวทำไมต้องเป็น11ด้วย
ก็เขาทำมาเบอร์ 11 อ่ะจะทำไมกับเขาล่ะ จะหือเขาเหรอ
ต่อยแม่งเลย
นี่ ตารางมาตรฐาน
โอ้ยไม่ต้องดูครับมันมองไม่เห็น
เห็นนี่ซูมให้ดูเลยชัดๆ นี่ เขาจะบอกว่า ขั
ชัดเจน
น 10 นิวตัน แล้วก็บวกด้วย 120 องศา ทั้ง new แล้วก็ used ก็คือ new ก็คือของใหม่ used ก็คือของเก่าที่เอามาใช้ ก็คือขันเท่ากัน
มันจะมีเสียงดังนิดนึงเอกเอกเอก
อันนั้นมันไก่ได้บ้า ไร้สาระสิ้นดี เราจะปรับไปที่ 10 นิวตัน ตามที่เขาบอก
ต้องใช้ตีนได้ไหมครับ
ก็จะใช้อ่ะ ถ้าจำเป็น เพราะเรารีวิวแบบบ้านๆ
บ้านบ้านมาก
บ้านมาก พื้นบ้าน
ใช่ดอก
ช่างพื้นบ้าน
ระดับขนาดนี้มันไม่มีบ้านแล้วครับ
ระดับช่างพื้นบ้าน
เราต้องใช้มือที่3และมือที่4ในการจับ
เรามีมือที่ทำ <laughs> เราใช้มือตากล้อง โคตรอนาถาเลย ได้ยินเสียงลั่นๆไหม
มันคืออะไรครับ
เสียงของ 10 นิวตัน
มันก็มีเอียกก็ปัก แล้วก็มีแต่หัวน็อตหลุดออกมา ไม่ใช่ดอก
โอ้ แมวจากไหนมาร้องลั่นแถวนี้
เบื่อจริงไอเสียงอย่างนี้
อ้าว
อันนี้120องศาไหมนี่
ยัง
มันจะไม่ใช่ใช่ไหม
120 องศา เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งว่าขันยังไง ถ้าเกิดเราไม่มี ตัววัดองศา เป็นวิธีแบบ ใครเห็นปุ๊บ อ๋อ ไม่น่าเลยวะ เดี๋ยวซ้ำตัวเก่า เป็นวิธีที่ คุณเองก็ทำที่บ้านได้ โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องมือ Torque Angle
เฮ้ย
แต่สิ่งที่เราจะต้องมีในการขันองศาคือ รู้จักเปล่า
อืม
มันคือ
เขาเรียกว่าปากกาเขียนโลหะจ้ะ
marker ดูง่ายๆมานั่งดูกันซะให้ดีๆ ที่หัวน็อตเนี่ย มีทั้งหมด6เหลี่ยมใช่ไหม เหลี่ยมละ60องศา6 6 3 6 360องศา ที่เราต้องการ120องศาเราจะต้องเริ่มต้นจากตรงนี้
เอางง
ใช่ไหมแล้วก็ผัดมา อีก60องศาแล้วก็อีก60องศาเป็น120องศา จากเส้นนี้จะมาจบตรงนี้พอดีเราก็ mark เอาไว้ เดี๋ยวต้อง mark ลึกๆหน่อย ปากกาไส้ไม่ยาว แถม ดึงให้หน่อย ประมาณนี้แหละ ก็คือเอาหมุนตรงเนี้ยให้มาถึง ตรงนี้ก็จะเป็น120องศาโดยประมาณ
น็อตจะไม่ขาดเลยครับ
ไม่ขาดหรอกครับ แล้วก็ตัวที่2ก็ตรงนี้ นี่ mark ตรงนี้ ให้มาถึง เดี๋ยวเอาเหลี่ยมใหม่ก็ได้เอาเหลี่ยมมองเห็นง่ายๆดีกว่าเอาตรงนี้ มาถึงตรงนี้ จะได้ชัดเจนหน่อยเนาะดูกันง่ายๆ
อืม
เดี๋ยวนะนี่ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้
อืม
เวลาเราขัน องศาสามารถพักได้นะถ้าเกิด มันทีเดียวไม่ได้หยุดพักได้ไม่เป็นไร ถามกูรูแล้วกูรูบอกว่า ไม่มีผล ขอให้มันมาถึงจุดที่มันต้องถึงพอ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับด้ามขันแข็ง ตัวยาวๆ ใส่กันให้เต็มปลอกกันเลยทีเดียวเชียว อ้าวขอมือที่3หน่อยครับ ทั้งมือและตีน <laughs> ช่วยกันจับอย่างขมักเขม้น
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เดี๋ยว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 เอารองเท้ามาฝั่งนี้อันหนึ่งเอารองเท้านั้นมา โอเค อย่าสับแรงนะเดี๋ยวตีนขาด ได้ยัง
โอเค
นี่ใช่ไหม
ใกล้เคียงตอนแรกมันต้องเข้ามาข้างในอีกหน่อยไงอันนี้เรามาเอาไว้เฉยๆประมาณนี้
อีกสักที เอาอีกไหม
อีกนิดนึง ใกล้เคียง โอเค ประมาณนี้ต่อไปตัวที่2
ง่ายมากๆแต่ต้องมีประแจท็อป
จากเหลี่ยมนี้ มาถึงเหลี่ยมนี้
ไม่ไหวสู้ไม่ได้เอาตีนเหยียบ
โอ้โห เขาเรียกอะไรปากกัดตีนถีบเหรอ
อืม
สั่งช่างสู้ชีวิตนะครับ ถึงเหลี่ยมยัง
ไม่รู้สิ
อีกนิดนึง เห็นนะยังไม่ถึง
อืมจ้ะ
ขาดอีกนิดนึง แล้วก็ ไปลองทำเอาดูเด้อคนที่มีนินจาทั้งหลาย
ขี้เกียจ จ้างเขาดีกว่าง่ายดี ทำไม่เป็น
เดี๋ยวขอเหยียบนี่
ทำไม่เป็นก็ต้องจ้าง ของพวกนี้
โอเค
มันมีราคา ทำไม่เองทำไม่เป็นก็ต้องจ้างเขา ค่าวิชา
โอ้นี่เราปล่อยของเยอะเลยเนี่ย
โอ้ยเขาไม่รู้หรอก
ทีนี้เขาก็ทำได้หมดเลยเด็
โอ้เก่งก็ทำไป
เราบอกเขาเขาก็ทำได้หมดเลยเด็ทางนั้นนะ เนาะ
เก่งก็ทำไป เอาให้ดูเฉยๆหนุกๆขำๆ
โอ้ปล่อยของขนาดนี้เดี๋ยว มีเปิดร้านกันเองเยอะแยะเลยเนี่ย
โอ้เปิดไปเถอะ
ไม่ต้องถึงพี่จอห์นไรเดอร์ครับไม่ต้องมาผมไม่อยู่
อืม
<laughs> ไม่ต้องมาหาผมนะผมไม่อยู่
โอ้ยเขาไม่มาหรอก
เนาะ
ไม่ดังขนาดนั้น มันต้องดังสิ
เอาเดี๋ยวทำพลุระเบิดก็ได้
ท่อดังๆจ้ะ ไม่ต้องทำหรอกไปซื้อเอา
แล้ว บ้านช่างระเบิดแล้วที่โคราช ดังทั้งเมืองนครราชสีมา
นี่
เสียงดัง
เออ
เสร็จแล้ว บอกเลยว่าวิธีนี้เขาใช้กัน ทั่วไปจริงๆ ให้เกียรติเครื่องมือผมหน่อยครับ กรุณาถอดรองเท้า
แต่ฝั่งนี้ยังมีแต่เฟืองโคตรเจ็บตีน
<laughs> เอาถุง เชิญเหยียบได้เต็มที่
ว้าสบายตีนมาก อีกนิดนึง
กดการละ ครั้งนี้ทำง่ายเนาะ
อืมอืม เป็นไง
ถึงยัง อีกนิดนึง อีกนิดนึง ไม่ได้ต้องได้ตาม ค่ามาตรฐานของเขา โอเค เสร็จปุ๊บเราก็มา เช็คดูนะความลื่นไหลของมัน โยกขึ้นลงได้ไหม คล่องตัวไหม แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเรา ขันตามค่ามาตรฐานตามปอนด์ของเขาเนี่ยแล้วก็ใช้เบอร์ชาร์ปที่ถูกต้องเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาคำนวณจากโรงงานมาดีแล้ว โอเคผ่านครับอันนี้ อ้าว
ผ่านไปใช้เวลาทำทั้งหมด20 นาที มั้ง
โอ้นี่แค่ก้านผมก็ ดูสิว่าเราใส่ใจแค่ไหน รายละเอียด
สนใจซ่อมรถ จัดได้
เพราะว่า
ราคาไม่ใช่ปัญหา
การประกอบก้านมันไม่ใช่แค่ขันน็อต2ตัวให้แน่นๆแล้วก็ปล่อย
นี่
มันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับ
วัว เสร็จแล้วไงต่อครับ
ครับไม่ใช่สักแต่ใส่ทุกอย่างนะยกเว้นแต่ใส่ใจนะ
จบแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วครับแค่นี้แหละพอแล้ว
อืม